Twelve, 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 in the money pop shelf over living and baby gon' smell blood trail every minute road way when the people no feel when I hit it never turn to C O P I hit it to the cannon and nobody give a fuck about the rules. Either get a plum, number two, I'm a cool, but my young is no boo when the spending S K I.
เอ อาร์ บี เอส ตอน เอ่อ ชื่อตอนที่ว่าอะไรดี จุดเริ่มต้น เออ ตอนจุดเริ่มต้น โอเคเอาไปได้ลุยมัน เอาฉลามเป็นไปกระโดน อ้าวใช่เป็นสปาร์ตันแล้ว จัดการมัน อ่า ค่ะมันจะฆ่าเมกาโลดอนเบื่อ อืมเรียบร้อยเมกาโลดอนตาย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกล่าวหาว่า กับคลิปพี่ก็เดี๋ยวไปไป ดูก่อนดูก่อนไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยไม่อะไรเลยไม่มี เออไม่มีใช่ไหม เออไม่อะไร เออไม่ได้ไง ตอนนี้เรามีสองคนแล้ว ฉันไม่อยากอยู่กับสปาร์ตันนี่ก็ ต่อไปเราไปหาใครต่อ โอนไงเจอแล้ว เคยเรือเรือกะ ฉีแตก โอเคก็ช่าง มัน สู้มันไม่กระโดนอ่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยมันแลบลิ้นได้ด้วย เอ้ยในคอมมันก็แลบลิ้นได้เลย อย่าโยกอย่าโยกฉัน อยากเป็นหมูดูนะ โดนกัดคอตายเฮ้อ เทียนจังวะ อีกแล้ว อีกแล้ว เอาเมื่อกี้อะไรนี่เอาละในที่สุดเราก็ได้ทีมมาสามคนแล้วนายชื่ออะไร ฉันไม่กระโดนดูแล้วนะ ฉันอาคิเลสเอง ฉันคาคาแทโรดอน เฮ้ยทำไมอ่านชื่อถูกวะเฮ้ยเฮ้ย แต่มันก็ต้องอ่านชื่อถูกหรอปะ โอเค ไอเจอกับ ลูกพี่ลูกน้องเตงด้วยกัน แค่เป็นสกิลผิดที่ผิดที่มาก ยินพันเนี่ย ตุ๊บโอ้เช่ เฮ้ย วางตัวเดียวเลย อย่า ปุ๊บ ค่ะแต่คราวนี้เป็นสกิน สกินทักมาทักก่อน ไม่ได้ใส่สกิน เฮ้ย มันก็เหมือนกันทั้งคู่หมอ มันเปลี่ยนกันทั้งคู่โอ้เชิดตายทั้งคู่ด้วย เมกะโรดอนจัดการเอ่อตัวเมกะโรดอนในทำสกินอยู่ครับ ฟักผมเกลียดเกมนี้ ไปละ ไม่เล่นแล้ว ว่าจะทำคอนเทนต์อยู่แต่ไม่ได้ทำเลย งั้นเจอกันในคลิปหน้าเลยละกัน บ๊ายบาย